ปีนี้เนาะยอมรับสภาพขอให้มันมีครับ
จริง
ใช่ครับแล้วก็ในต้นอย่าไปหวัง
จริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขอให้มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้น แล้วมีในแปลงเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมัน <laughs> นั่นคือพอแล้วครับในสภาพอากาศอย่างนี้นะครับ
พอแล้ว โอ้ เนาะ มันอากาศมันโหดจริงนะพูดถึงนะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเรากลัวไม่พอไม่พอแล้วเราเอาเวลาไปเปลี่ยนอย่างอื่นนะครับเนี่ย แล้วถ้าเกิดใบมันถอดมาแล้วใบอ่อนมันออกแบบทุกรูขุมขนนะฮะ
ครับ
ดอกก็ยังไม่พอต้นดอกก็ใกล้จะบานโอ้โหอันนั้นก็งานเพิ่มอีกครับ
เพราะนั้นชายน้อยว่า อันนี้เราไปต่อไปเราไม่รอนี้ละ
ไม่รอแล้วครับก็ถ้าใครดูใบอย่างนี้บางคนก็อยากจะรออีกนะดอกก็เนี่ยใบอย่างเงี้ยโค้งสุดท้ายหรือไพ่ใบสุดท้ายเขาก็รอแต่ถ้าเรามองไปที่ต้นมันพอแล้วในแปลงอ่ะเรานับต้นดูครับแล้วนับดอกดู
เออใช่
รอไม่คุ้มครับงานมันจะพันงานมันจะพอกหางหมูกันหมด
มันจะยากตรงที่ว่าใครที่จะมาทำแบบนี้คุณต้องเข้าใจต้นไม้จริงๆเนาะ
ครับต้องเข้าใจต้องเข้าใจ
ใช่ไหม ต้องเข้าใจต้นไม้ต้องเข้าใจการให้น้ำต้องเข้าใจสภาพอากาศ
ต้องต้อง ใช่ครับ จริงครับแล้วก็มองที่สวนเราครับเพราะสวนอื่นเขาเปิดพรุ่งนี้เขาได้
ครับ
สวนเราต้องมาลืนหรือหรือไปอีกเราก็ต้องไปอีกนะถ้าเราไปขยับปุ๊บกลายว่าเราก็ขยับไปอีกของล็อกไม่ได้เพราะสภาพอากาศมันไม่ได้สภาพอากาศเราต้องรออีกสามวันเราก็ต้องรอจริงๆนะครับแต่ถ้ามันมาแล้วต้องต้องตัดธุระเอาให้หมดนะถึงเวลาคุณก็ทำนะปีนี้จริงมันมีแค่ช่วงเวลานิดๆเนาะ
อ่า ใช่เวลามัน
ที่ หลุดแล้วหลุดเลย
เวลามันสั้นมาก
สั้นเลยครับสั้นจริงๆ
แล้วใครที่พลาดเนี่ยบางทีอย่างชายน้อยบอกว่าถ้าเกิดใคร ทำใบยังไม่ได้อากาศได้คุณก็อด หรือใบใบมันได้ก่อนอากาศยังไม่ได้เดี๋ยวพออากาศได้ใบก็แลบมาอีก
จริงครับ
อดอีก
มันก็จะมาอย่างนั้นนะนี่คือสำหรับแปลงที่มันยากนะแปลงที่ง่ายปีนี้ไม่ต้องพูดถึงครับขึ้นน้ำเป้งเดียวพรุ่งนี้รู้เรื่อง
เออ เหรอ
อันนี้คือแปลงง่ายครับอ่ามันมาแล้วมาดีแล้วนะแล้วก็รอบๆก็จะมาดีด้วยนะ
เออ ครับ ครับของชายน้อยชายน้อยคิดว่าแปลงเองเป็นแปลงยากหรือง่าย
ปกติมันเป็นแปลงที่ยากเลยนะครับถือว่ายากเลยครับโดยสภาพที่หนึ่งมันอมน้ำเนาะ
ครับ เออ
แล้วก็ฝนตกบ่อยแต่ปีนี้ไม่มีนะครับฝนบนฟ้าครับ
ครับ เหรอ
ไม่มี
มันก็เลยกลายง่ายเลยนึง
ใช่ครับเพราะนั้นผมจะโดนคูณไปอีกเท่าตัวครับพี่ไม่มีเพราะมันไม่มีความชื้นสัมผัสที่เขาพอที่จะทำให้ฝนมันตกได้ไงครับมันก็เลยไม่มีตัวนั้นมาตัด ตัดขาเราครับถ้าตัวนั้นมาอีกตัวหนึ่งผมก็ไม่รอดนะครับ บอก
เหรอ
ไม่รอดอันนี้คือไม่รอดจริงๆครับ
อย่างสมมุติชายน้อยบอกว่ากลางคืนมันความชื้นสัมผัสสูงกลางวันมันต่ำและชายน้อยเลือกเปิดน้ำ ตามยังไง
ผมเหรอสิบโมงครึ่งผมซัดละ สิบโมงครึ่งผมซัดละ
ทัดทั้งข้างบนข้างล่าง
ใช่ครับ
หมดเลย
เหมือนเหมือนเลี้ยงต้นไว้อย่างเดียวครับไม่ได้หวังว่าดอกนะ
อ่า
ดึงเอาต้นดึงเอาต้นแต่ปริมาณน้ำเนาะมันก็ไม่ได้มากอะไรครับประมาณสามร้อยสี่ร้อยลิตรที่เรากะไว้นะเพราะว่าเราใช้แรงน้ำที่น้อยเราไม่ได้ใช้ว่าเจ็ดร้อยลิตรอย่างเงี้ยเราต้องได้เจ็ดร้อยลิตรอ่ะเราเจ็ดร้อยลิตรขอสามร้อยแต่สามร้อยทุกวันอย่างเงี้ยครับแล้วอย่างที่มันเปิดโล่งอ่ะแล้วพื้นผมไม่มีหญ้าเลยนะตอนนั้นนะฮะถ้าไม่ให้เลยเราจะเห็นชัดเลยว่าเขาจะถอดเขาจะไหม้อย่างเงี้ยใบครับ
ครับ อ่า อืม
ก็เลยยอมให้ดีกว่าเพราะว่าสภาพอากาศไม่เอื้อครับจะขึ้นน้ำ หนักๆก็ไม่ได้ครับไม่ใช่ว่าไม่ลองนะพยายามลองแล้วมันไม่คุ้มอะฮะมันไม่คุ้มมันไม่ได้อะไรเลย
ขึ้นน้ำหนักๆมันจะเกิดผลยังไง
คือฟอร์มตาดอกผมเห็นชัดเลยว่าแหลมทันทีครับ แหลมทันทีเลยครับ แล้วยิ่งอากาศน้อยๆผมแค่โชยแค่นี้มันยังแหลมอะครับแล้วโชยเนี่ยคือปิดทุกหัวนะครับเหลือหัวสองร้อยข้างบนหัวเดียว แล้วมันอยู่ในแปลงนี้มันแหลมได้ไงครับ <laughs> อันนั้นก็เลยอุ้ยเราเจออย่างนี้เราเรารอดีกว่าทำสภาพต้นหรือรออย่างพ่นอาหารผมก็พ่นแค่ครั้งเดียวเนาะพวกอะมิโน
ครับ
หรือน้ำตาลทางด่วนเลือกเอาแล้วก็ใส่แคลเซียมไปนะเพราะว่าระยะเวลามันห่างจากเดิมนานมากอะครับ
ครับ
จะไม่ใส่เลยก็ไม่ได้ ก็เนี่ยที่ใส่เลยแล้วก็หลังจากนั้นมามันก็มีความชัดเจนขึ้นมา ทันทีต้นไม้มันจากใบที่มันมองๆเฉาๆเนาะมันก็สดชื่นขึ้นนะผมว่าสดชื่นแต่เราก็ไม่ได้ใส่จนแบบว่าเจ็ดวันพ่นห้าวันพ่นอ่ะเราใส่แล้วก็ทิ้งช่วงไว้ครับก็เห็นชัดขึ้นมาเลยแปลงนี้มันก็ตอบสนองทันทีเลยครับเพราะแปลงนี้มันจะสาหัสกว่าเขาหน่อยด้วยที่ใบเขาถอดนะครับ
ดูดูสภาพต้นนี้ซะก่อน คือดอกมันไม่อลังเหมือนปีก่อนเนาะแต่มันพอนะ
มันพอครับ
ใช่ปะ
มันพอแล้วมันมันเฉลี่ย
คือปีก่อน อันนี้ชายน้อยแต่งดอกไหมยังยังใช่ปะ
ยังเลยครับยังเลยครับอันนี้มันออกเป็นช่อๆมันก็ง่ายดีครับอย่างเงี้ยมัน
โอ้ครับ พอต้นอ่ะ
พอต้นอย่างนี้หลายต้นมากกว่าถ้าเรานับนะ
ใช่ครับ มันไม่เป็นพลังงานต้นที่ต้องไปเลี้ยงดอกเลยนะ
เพราะอันเนี้ยเพิ่งจะพ่นอาหารทางดอกไปครั้งเดียวที่พ่นแคลเซียมพ่นปุ๋ยแล้วก็ใส่แค่นั้นนะแล้วก็ไอ้พวกยาหนอนยาเพี้ยนะเพราะว่าหนอนรังมันมันบุกเนาะเนี่ยครับแล้วก็พ่นไปครั้งเดียว
อาหารทางดอกชายน้อยพ่นแหละ
ผมก็ใช้แค่เจ็ดสิบสาม สามสี่ที่มีซิงค์ห้อยมาแล้วก็นอกนั้นไม่มีอะไรแคลเซียมโบรอนครับแคลเซียมโบรอนแล้วก็ยาผงที่เป็นอีมาเมกตินบวกอะซีทามีพิษนะครับแต่ว่าใช้อัตราบางตัวมันน้อยเกินไปหนอนบางทีมันตายน้อยได้ ใช้สองขีดแต่ก็โอเคครับพอใช้ไปรอบเดียวเดี๋ยวก็ก็จะพ่นอีกทีนึงแล้วครับมันก็มีผลเนาะแคลเซียมโบรอนมีผลต่อการติด
โอ้ ครับ
ต่อการติดมากเลยนะครับต่อการติดมาก
ครับ
ก็ต้องพ่นครับ
ต้นนี้ก็ มีดอกพอต้นเหมือนเดิม
ใช่ครับก็เหลือแค่แต่งปลายยอดครับ <laughs> แต่งปลายยอดแล้วก็พวกนี้ก็ทิ้งช่อไปเลยครับ
ครับ อาการนี้ถือว่า sunburn เยอะไหมเนี่ย
ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับไม่เยอะเท่าไหร่
หรือว่าไม่ เหรอปีนี้ประเมินสภาพ sunburn ของชายน้อยเป็นไงบ้าง
ปีนี้เยอะกว่าปีที่แล้ว
เยอะกว่าปีแล้วอ่ะ
เยอะเลยครับเยอะเลย
เพราะเพราะอะไรมันถึง sunburn เยอะกว่าปีแล้ว
เอ่อจังหวะที่เราหยุดให้น้ำของเขาแล้วเป็นจังหวะที่อากาศความชื้นสัมผัสพีคที่สุดเลยลงมาปั้งสี่สิบกว่าอย่างเงี้ยแล้วเราให้น้ำไม่ได้ครับให้น้ำไม่ได้ให้น้ำไม่ได้กับอดน้ำนานเพราะเราไม่คิดว่าปีนี้อดแค่เก้าวันน่ะล่าสุดที่ให้วันที่ห้าใช่ไหมห้าพฤศจิกาที่พี่มานั่นคือเก้าวันนะคือแปลงเราไม่เคยอดน้ำได้น้อยขนาดนี้ครับแล้วสภาพต้นมันตอบสนองแบบ
เออ ครับ ครับ
เก๊เลยอะครับ
อ่า
ทุกทีนะอย่างน้อยๆเลยนะสิบห้าวันสิบห้าถึงยี่สิบวันนะฮะขั้นต่ำอะที่เราอดน้ำแล้วเราถึงจะเห็นการพัฒนานะ
อืม ปีนี้เก้าวัน
เก้าวันครับเก้าวันนี่งานงอกเลย
เก้าวันนี่แทบจะถอดใบเกือบ
<laughs> คือมันมีถอดเลยเห็นชัดเลยครับแล้วต้นเฉาหมดเลยครับเราโอ้โหเก้าวันนี่อากาศมันไม่ใช่แล้วครับ
เหรอ ครับ โอ้โห
มันก็เลยนะมีมันก็เลยถอดบางไปอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าด้วยที่ใบพื้นสุดท้ายมันยังพอไหวครับมันก็จะอยู่นิ่งๆแต่เราก็ก็ให้พยายามให้น้ำ
ครับ
ช่วงที่ให้คือให้ติดติดกันนะสองวันหยุดวันเว้นวันเนี่ยแล้วแต่สภาพอากาศเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามันร้อนมาก เรากะว่าสิบโมงแล้วก็สเปรย์ทันทีเลยครับอัด อัดอัดไป
คือความยากของปีนี้นะใครที่อดน้ำนานเสียใบเลย
ใช่ เสียใบเลยแล้ว
ใบ sunburn เลย
แล้วช่วงแล้วหญ้าที่ดูเนี่ยหญ้าตัดนี่จะสองเดือนแล้วหญ้าผมยาวแค่นี้เนี่ยกะว่าจะไม่ตัดแล้วเนาะจะให้คุมเพินเราไม่คิดว่าความชื้นสัมผัสมันจะดิ่งขนาดนี้แล้วดิ่งบูบวาบอะครับ
พอดิ่งวูบว่าปุ๊บ
ก็น้ำที่มันระเหย
ครับ
แล้วก็ความชุ่มชื้นที่มันจะอยู่ในดินมันไม่มีอะครับ
ครับ
มันไปไวมากครับแล้วเราคิดดูเก้าวันผม ต้นผมแบบชะงักเลยโศกแบบใบถอดอะ
ครับ
ถือว่าโหมันเยอะมากอะแต่ว่าไอ้ที่มันมีหญ้ามีอะไรปกติเนี่ยต้นใบนี้ปกติเลยนะครับแล้ว ผมว่าน้ำมันจะนิ่งมากกว่านะในอากาศที่เป็นอย่างเงี้ยในอากาศถ้าปีต่อไปเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องใจร้อนตัดหญ้าเลยผมไม่รู้ว่าปีต่อไปจะถ้าทรงนี้ผมก็ไม่ไม่เอาเลยครับเรื่องการไว้หญ้ามันจะคุมเรื่องน้ำเรื่องอะไรง่ายกว่า
เหรอ ชายน้อยจะไว้หญ้าเลยปีต่อไป
ไว้ครับไว้แต่ก็ไม่ได้ไว้จนแบบเท่าหัวเข่าเนาะใช้รถตัดผมก็นู่นแหละ สูงสุดนะครับขึ้นสูงสุดแล้วก็วิ่งตัดไปงั้นนะครับวิ่งตัดไปคุมหญ้าให้อยู่ในแปลงครับ
<laughs> เออ ครับ ครับ
เพราะเราปีนี้เห็นชัด <laughs> ของเราใช่ของเราเตียนโล่งจังหวะที่พีคสุดรู้เรื่องเลยดีผมมีสเปรย์น้ำช่วยเนาะ
เห็นชัดเลยเนาะ เหรอถ้าไม่มีสเปรย์น้ำนี่รับรองว่า
เอาเรื่องเลยครับ
เอาเรื่องเลยเหรอ
เพราะว่าผมจะคืนมาได้คือวันที่สิบสี่นะ
ครับ
สิบสาม สิบสี่ว่าต้นจะอยู่ครับจากที่มันถอดมันเหลืองนะครับ
ครับ แสดงว่า ปีนี้พูดได้ว่าการที่ชายน้อยมาปรับระบบน้ำเนี่ยมันได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์เห็นชัดตอนที่วิกฤต
อือ
ช่วงที่เราวิกฤตเนี่ยครับเรามีตัวใช้ใช่อยู่ระบบล่างมันก็โอเคแล้วแต่ตัวบนมันก็ช่วยได้ทันเลยนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> ช่วยได้ทันเลย นั่นเห็นชัดเลยเราสเปรย์ปุ๊บยิ่งลมพัดทิศทางลมพัดนี่มันก็จะพาไอ้น้ำสาดไปทั้งซีกแปลงอะครับ
อืม ครับ
สาดไปซีกแปลงเลยครับ
อืม โหเห็นชัดเจนเลยเนาะ
แล้วมันทันดีใช้เวลาในการรดน้ำไม่นานฮะยี่สิบสามสิบนาทีเงี้ยเราก็จบแล้วครับ
แล้วมันลดน้ำไม่นานแล้วลดแล้วความมันค่อนข้างจะขึ้นเร็วกว่าเพราะว่าเรามีทั้งระบบเนาะ
ใช่ครับความชื้นความใช่ครับเนี่ยครับใบเขามาเลยเป็นแบนเล็กๆเนาะ
อืม
แล้วอากาศร้อนอย่างเงี้ยผมบอกปุ๋ย พ่นรอบเดียวก็จะคุมอยู่แล้วครับไป
เพราะอะไรอากาศร้อนแล้ว
อากาศมันร้อนการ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 โตของเขาเนาะการโตการกลางเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากครับก็เลย
มีผลด้วยใช่ไหม
ฝนครับ
โอ้ครับเพราะนั้นแถวเราพ่นรอบเดียวก็แทบจะอยู่แล้ว
มาดูแขนงนะครับโตมาได้แค่นี้เองครับเนี่ยนี่แขนงนะครับเนี่ยโตมาได้แค่นี้ครับ พอพ่นไปเนาะละอองมันก็ไปโดน
ครับ
<laughs> แล้วแขนงเขาน่าโดนปุ๋ยมานะครับยังโตขนาดนั้นเองครับปุ๋ยเจ็ดสิบสาม สาม สามสี่ครับโตกลางไปเลยครับ
ปกติมันน่าจะยาวกว่านี้ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมแต่ปรากฏปีนี้แค่นี้เอง
น่าจะยาวครับ ก็อากาศมีส่วนอากาศน่าจะมีส่วนเนาะ
ครับ
การดึงใบณเวลานี้มันก็เลยเป็นเป้าหมายที่ผมต้องทำด้วย
โอ้ครับ
<laughs> คือรออีกแค่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ดูอากาศแล้วก็เตรียมทำงานได้เลยครับผมมันคงไม่รอจนถึงสิ้นเดือนนะครับ
ครับ ฝ่าสภาพวิกฤตปีนี้ได้นี่จะได้บทเรียนเยอะ ปัญหาของของชาวสวนคือบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา แล้วเขาก็แบบว่าไปถามคนนั้นคนนี้ว่าใส่ปุ๋ยอะไร
ใช่ ช่วงเวลาที่เราต้องเตรียมตัวมันจะหายไป
ใช่
แต่ถ้าเราเราเรามองโดยรวมแล้วก็เตรียมเวลาในการอะไรนะตอบโต้เขาอะสู้สภาพอากาศช่วงนั้นๆจะดีกว่าครับไม่นั้นเราจะไม่มีแนวทางเลยเพราะว่าไปถามตรงนี้ปุ๊บเปลี่ยนไปถามนี้ปุ๊บ แล้วเราจะมาทำยังไงอะเราทำไม่ได้อะครับ
ครับ
กำลังจะเห็นคำตอบแล้วก็เปลี่ยนไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราเราต้องมองไปมองไปข้างหน้าแล้วก็ตั้งใจทำมันแล้วก็ดูสภาพอากาศวันต่อวันวันปีนี้ต้องดูวันต่อวันนะครับ
เออ
<laughs> ว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไร วันต่อวันเลยนะช่วงที่พลิกๆเรื่องดอกเรื่องใบครับ
เหรอ
บางที ข้อมูลอ่ะอิงได้ครับแต่ว่าก็ต้องมาดูว่าเราทำครั้งแรกมันเป็นยังไงครับแล้วต้องรีบปรับเปลี่ยนนะทำครั้งแรก
เออ
<laughs> ต้องปรับเปลี่ยนว่ามันก็บอกยากนะอยู่ในสวนนะฮะเราต้องไปทำก่อนเลยครับได้ข้อมูลมายังไงไม่รู้นะเอามาคิดวิเคราะห์แล้วก็ลงมือทำเลยครับ
ครับ
แล้วก็ดูสภาพอากาศแล้วก็สภาพสวนเราแล้วลงมือทำแล้วก็สังเกตวันต่อไปวันที่สองอย่างเงี้ยครับ มันไม่มีคำตอบตายตัวดีครับเพราะว่าเขาทำได้เราทำไม่ได้อยู่แล้วครับ เราต้องหาวิธีว่าทำไงให้ให้มันมันมันมีผลเสียน้อยที่สุด แล้วก็ตอบโจทย์ในแปลงเรามากที่สุดอะครับ
โหดเอาการปีนี้ หลายสวนท้อไปแล้วนะรู้ป่ะ หลายสวนแบบว่าเขาบอกเขาไม่รู้ทำอะไรแล้วอะ
<laughs> ครับ มันท้อด้วยแล้วก็ถอดใบจนเป็นไม้กวาดนี่ผมเห็นแล้วผมโอ้โหเป็นไม้กวาดไม่ว่านะใบอ่อนหลุดออกมาทั้งทั้งหมดเลยครับ
เหรอ
มันแทบจะไม่มีใบเก่าเลยอย่างนั้นแบบโอ้ย
คือ พอมันถอดใบปุ๊บมันก็ตอบสนองในการสร้างใบใหม่มา
ใช่แล้ว
ยิ่งคนที่ ไปเข้าใจว่าการเติมอาหารจะช่วยให้ดอกมากดดอกมาใบมาแทนนะ
ใบมาแทนครับ
แล้วมาเยอะเลยนะ
ใช่เพราะช่วงเวลาการเติมมันมีเวลาของมันนะครับ
ครับ
พอเราเลยเวลาที่เราจะเติมมันเนาะมันก็กลายเป็นว่าใบมา
อืม โอ้ ดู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  ดูต้นนี้กันเข้ามาดูข้างในต้นกันนี่โอ้โหเป็นไงชายน้อย
<laughs> อันนี้มันก็จะน้อยแล้วแต่มันก็เน้นคำว่าพอดี <laughs> พอดีครับแต่ว่าถึงจุดจุดที่จะไว้ลูกมันก็อาจตัวเลือกอาจจะไม่เยอะแต่ก็ต้องแล้วกิ่งนี้ก็เลี้ยงกิ่งนี้ก็รับภาระไป
โอ้นะ ครับ
<laughs> อันไหนมีก็ต้องไว้เป็นจุดๆไปครับ เพราะดอกชุดใหม่แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะออกขนาดไหนครับ